สวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยกันเรื่อง การทดลองสุดคลั่งนะฮะ และหัวข้อในวันนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่น่าประหวั่นพรั่นพรึงแล้วก็ หลายท่านจริงๆก็รวมทั้งผมเนี่ยที่ ใครรักหมาอยู่เนี่ยอาจจะรู้สึก เฮ้ยไม่ค่อยชอบไม่ค่อยสบายใจอะไรเงี้ยนะครับแหม อันนี้เป็นการทดลองที่ผมว่าโหดมากเลยทีเดียวนะฮะนั่นก็คือ การทดลองสร้างสุนัขสองหัวนะครับ และเดี๋ยวตอนท้ายเนี่ยจะมีแถมนิดนึงครับเป็นการทดลองเกี่ยวกับสุนัขไร้ร่างนะฮะอันนี้จะออกมาเป็นติ่งให้ฟังนะครับ เนี่ยครับวันนี้ก็จะเล่าเรื่อง การทดลองสุดคลั่งให้ฟังนะฮะนั่นก็คือการทดลองสร้างสุนัขสองหัวครับ รายละเอียดจะเป็นยังไงนะฮะอ่ะเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังครับ สวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการทดลองสุดคลั่งนะฮะซึ่ง ก็อย่างที่เกริ่นไว้นะครับว่าฟังแล้วเนี่ยอาจจะรู้สึกโอ้โหสะเทือนใจพอสมควรเลยแต่ว่าผมก็คิดว่ามันมีแง่มุมที่น่าสนใจเชิงประวัติศาสตร์เชิง จริยศาสตร์เชิงการทดลองบางอย่างนะครับซึ่ง จริงๆแล้วก็มีคนให้ความสนใจในหลายๆแง่รวมทั้งความเป็นไปได้ในการทดลองขยับขยายอื่นๆอีกมากมายในอนาคตมาจนถึงทุกวันนี้นะครับซึ่งเดี๋ยวรายละเอียดจะเป็นอย่างไรเนี่ยเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังแบบกระชับนะครับ ต้องเล่าอย่างนี้ก่อนนะครับว่า โลกของเรานะครับในช่วงประมาณ ช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่2จบอยู่ในช่วงราวๆประมาณ10ปีเนี่ยนะฮะหลังจากความสงบ เริ่มมาเยือนโลกของเราเนี่ยได้ในระดับหนึ่งเลยนะครับก็มีแพทย์ชาวรัสเซียคนหนึ่งนะครับชื่อคุณวลาดิเมียร์เดมิคอฟนะครับเขาทำการนำเสนอการทดลองที่เป็นผลการทดลองที่ทำให้ผู้ที่มาร่วมฟังเนี่ยตกตะลึงอย่างมากนะครับนั่นก็คือการทดลองที่เขาเอาหมา2ตัวหรือสุนัข2ตัวเนี่ยนะครับมาเขาเรียกว่าผ่านะฮะแล้วก็เอามาประกอบร่างจนได้กลายเป็น สุนัขสองหัวนะครับซึ่งมีชีวิตอยู่จริงๆนะฮะ เจ้าหมาสองหัวเนี่ยมีชีวิตอยู่ได้จริงๆด้วยรายละเอียดของการทดลองเนี่ยก็คือ คุณวลาดิเมียร์เดบิคอฟเนี่ยนะครับเขาเอา ลูกหมานะครับลูกหมาตัวเล็กๆเลยนะครับ2เดือนนะครับแบบ เหมือนแบบตัวเล็กๆน่ารักอ่ะคือ สมัยผมเลี้ยงหมาตอนเด็กๆเนี่ยพวกหมาตัวเล็กๆแบบเนี้ยไปมันจะยังแบบ คือเราไปจับมันเยอะๆเนี่ยบางทีเขากลัวมันจะเฉามือนะฮะไอ้แบบเนี้ยคือค่อนข้างบอบบางทีเดียวนะแต่คุณวลาดิเมียร์เนี่ยเขาเอาลูกหมาตัวเนี้ยมาตัดครึ่งนะฮะ ตัดครึ่งแถวๆกระดูกซี่โครงนะฮะแล้วก็มีการ เขาเรียกว่าแบบโยนพวกอวัยวะภายใน พวกหัวใจปอดอะไรพวกนี้นะครับที่เป็นอวัยวะสำคัญเนี่ยทิ้งไปเลยนะครับ แล้วก็ลูกหมาเนี่ยแทนที่จะมันก็แทนที่มันจะตายในตอนนั้นเนี่ยนะครับก็เขาก็เอาเส้นเลือดนะครับเส้นเลือดดำเส้นเลือดแดงอะไรพวกนี้นะมาเชื่อมต่อกับร่างกายของสุนัขที่ตัวใหญ่กว่านะครับนั่นก็คือหมาพันธุ์อัลเซเชียนตัวหนึ่งที่อายุประมาณ4ปีนะครับ4ปีนี่ก็ ถือว่ายังหนุ่มแน่นนะฮะ ก็สรุปก็เอา ลูกหมานี่มาตัดครึ่งนะครับก็เหลือขาหน้าอยู่นะครับตัดครึ่งนะครับไม่ใช่ตัดเหลือแต่คอนะตัดครึ่งเลยเหลือขาหน้าอยู่แล้วก็เอาเจ้าลูกหมาตัวนี้นะครับมาต่อกับ หมาอัลเซเชียนตัวใหญ่เลยนะครับ พูดง่ายๆก็คือให้ร่างกายของเจ้าหมาอัลเซเชียนตัวนี้เป็นระบบค้ำจุน ชีวิตของลูกหมาตัวนั้นนะครับโอ้โห ไม่รู้ คิดได้ยังไงนะครับการทดลองแบบนี้ หลังจากเขาผ่าตัดไปได้ประมาณ3ชั่วโมงนะครับก็เป็นการผ่าตัดที่นานพอสมควรนะครับ เจ้าหมาตัวใหญ่เนี่ยก็ มีการลืมตานะครับตัวเล็กก็มีการลืมตาในเวลาอันไล่เลี่ยนะฮะแล้วก็หมาตัวใหญ่เนี่ย ทิ้งไปสักพักนี่ก็สามารถเดินได้เป็นปกตินะครับแล้วก็ ตัวเล็กเนี่ยก็ลืมตานะครับมีการ ผู้ทำการทดลองบางคนนี่เอานิ้วไปแหย่ปากไอ้ตัวเล็กนี่มันกัดเอานะครับกัดแบบเลือดไหลซิบๆเลยนะครับก็เรียกได้ว่าโอ้โหเป็นภาพที่แปลกประหลาดนะฮะอันนี้ใครไป ดูในช่องวิดีโอต่างๆลองไปหาดูนะครับแต่ผมไม่แนะนำให้ดูเท่าไหร่นะก็จะเป็นภาพสุนัขตัวใหญ่เดินไปเดินมานะครับแล้วก็มีหมาตัวเล็กๆเนี่ยน่ารักเลยอ่ะแต่มันดันงอกออกมาจากร่างกายหมาตัวใหญ่เนี่ยนะครับ ดูแล้วแบบก็ทำให้นึกถึง สัตว์ในเทพนิยายพวก หมาเฝ้าประตูนรกอะไรพวกนี้พวกเซอร์เบรัสอะไรพวกนี้นะครับ น่ากลัวมากเลย ผมดูแล้วก็ทั้งรู้สึก กลัวทั้ง หดหู่นะครับแต่ก็ เจ้าสัตว์สองสัตว์ประหลาดตัวนี้เนี่ยก็ อยู่ได้ไม่นานนะครับประมาณเกือบอาทิตย์นะฮะประมาณ6วันเนี่ยก็ตายลงไปนะครับ ฟังดูแล้วเนี่ยเรื่องราวก็ควรจะจบเท่านี้เนาะเพราะว่า มันไม่ควรจะมีใครมาทำการทดลองอะไรแบบนี้อีกนะครับหรือแม้แต่ผู้ทำการทดลองคุณวลาดิเมียร์เดมิคอฟเองเนี่ยเขาก็คงจะได้ผลลัพธ์ที่พึงพอใจแล้วนะครับแต่หารู้ไม่นะฮะ ในความเป็นจริงมันกลับตรงกันข้ามครับเพราะว่า เขาดัน เขาอาจจะรู้สึกว่ามันสำเร็จได้ด้วยดีแต่ยังไม่พึงพอใจหรืออะไรก็ตามเนี่ยนะครับเขาทำการทดลองสุดประหลาดในลักษณะนี้นะฮะออกมาอีกเป็น20การทดลองเลยนะครับแล้วก็หนึ่งในนั้นเนี่ย เรียกได้ว่าพิลึกพิลั่นแล้วก็โอ้โหฟังดูแล้วแบบ มีความวิปริตพอสมควรคือเอาลูกหมาเนี่ยนะฮะมาต่อกับร่างกายของแม่หมาแบบเนี้ยนะฮะคือ อาจจะพยายามลดการต่อต้านของร่างกายหรืออะไรก็ตามแต่นะครับแต่แบบโอ้โหโหดมากนะฮะ แน่นอนนะครับว่าการทดลองนี้เนี่ยพอถูกประกาศออกไปนะครับ เสียงของคนส่วนจำนวนมากเลยนะฮะนักวิทยาศาสตร์รวมทั้งคนทั่วไปเนี่ย ด่านะฮะแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนักนะครับบ้างก็พูดว่าแบบเอ้ยคุณทดลองแบบนี้จุดประสงค์คืออะไรกันแน่มันมีประโยชน์จริงเหรอหรือว่าคุณแค่แบบ ทำสนองนีดหรือเปล่าหรือว่าเฮ้ยมันมีประโยชน์อะไรยังไงเนี่ยคุณไปทำทำไมนะฮะแล้ว ทดลองมาแล้วเนี่ยได้อะไรหรือเปล่านะครับแต่ก็ แน่นอนนะครับเหรียญก็จริงๆเรื่องนี้ก็จะบอกว่าเหรียญมี2ด้านก็อาจจะไม่ค่อยได้นะครับจริงๆมันค่อนข้างโหดนะแต่มันก็มีคนบางกลุ่มนะครับที่มองอีกด้านหนึ่งในระดับหนึ่งนะครับว่า ความรู้ในด้านนี้เนี่ยอาจจะนำไปสู่การพัฒนาการผ่าตัดหรือระบบพยุงชีพหรืออะไรก็ตามในอนาคตได้นะครับแล้วก็ในช่วงนั้นเนี่ย สหภาพโซเวียตหรือรัสเซียที่คุณเดมิคอฟเขาอยู่เนี่ยนะครับก็มีการส่งดาวเทียมสปุตนิก1นะฮะได้สำเร็จนะครับก็ มีคนบางกลุ่มนะฮะขนานนามการทดลองเนี่ยว่าเป็นสปุตนิกแห่งวงการศัลยศาสตร์นะครับก็คือเป็นโอ้โหเหมือนการบุกเบิกอันยิ่งใหญ่ของศัลยศาสตร์กันเลยทีเดียวแม่ก็ ฟังแล้วเป็นไงบ้างครับรู้สึกยังไงฮะส่วนตัวผมคิดว่าคือมาอยู่ในยุคนี้ทดลองไม่ได้แล้วล่ะแต่ว่ามันเกิดไปในยุคสมัยก่อนที่โอ้เก่าแก่แบบนั้นนะครับก็มันเกิดไปแล้วนะฮะอ่ะแต่อย่างไรก็ตามนะครับถ้า เราดูการทดลองนี้ไว้แล้วก็รู้สึกว่ามันมีความโหดร้ายเนี่ยลองย้อนกลับไปนะฮะ อันนี้คือช่วงประมาณปี 1929 นะครับก่อนคุณเดมิคอฟนาน เป็นหลายสิบปีนะฮะก็มีศัลยแพทย์ชาวรัสเซียนะครับชื่อคุณเซอร์เกนะครับโบรฟสกี้นะฮะโอ้โหออกเสียงยากมาก <laughs> เซอร์เกโบรฟสกี้นะครับเขาทำการทดลองในลักษณะที่ อาจจะเรียกว่าคล้ายคลึงในระดับหนึ่งนะครับคือคุณเดมิคอฟเนี่ยเขาทำหมาสองหัวแต่คุณเซอร์เกโบรฟสกี้เนี่ยเขาทำหมาไม่มีร่างกายนะครับก็คือตัดหัวสุนัขหรือหมาเนี่ยมาใส่ไว้ในจาน แล้ว ใช้อุปกรณ์ต่างๆเนี่ยนะครับมาเชื่อมต่อระบบไหลเวียนเลือดอะไรพวกนี้นะครับเพื่อพยุงให้หัวเนี่ยมันยังมีชีวิตอยู่ได้ นะฮะผลปรากฏว่าหมาตัวนี้ไม่ตายนะครับแล้วก็มีการทดลองอื่นๆนะครับของคุณโบรฟสกี้เนี่ยที่จะแสดงให้เห็นว่าหัวสุนัขที่อยู่ในจานเนี่ยมัน เขาเรียกว่า มันมีชีวิตอยู่อะนะฮะเช่นการใช้ไฟฉายส่องใส่ตาแล้วสังเกตรูม่านตาอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็ที่น่าขนลุกนะฮะคือ หัวเปล่าๆเนี่ยที่อยู่ในจานนะครับแล้วมี สายระยงระยางต่อเนี่ยมันสามารถที่จะอ้าปากพะงาบพะงาบกินอาหารได้นะฮะ แล้วไม่ได้อยู่6วันนะครับหัวเปล่าๆเนี่ยอยู่นานถึงครึ่งปีนะครับถึงจะโอ้โห ตายลงไปนะครับก็โอ้โหทรมานมากเหมือนกันนะ ดูแล้วชวนให้นึกถึงภาพเขียน สมัยตอนไปวัดไปอะไรที่เป็นภาพนรกอะไรพวกนี้โอ้โหน่ากลัวนะฮะ แต่ก็ครึ่งปีนี่นานมากนะหมาตัวนี้ก็อยู่บนจานนะครับแล้วก็จริงๆในทางการแพทย์นี่ต้องบอกว่ามันมีความท้าทายหลายอย่างนะครับ ของระบบพยุงชีพตัวนี้ซึ่งในปี 1929 เนี่ยต้องบอกว่ามัน โอ้โหจะเป็น100 ปีมาแล้วเนี่ยนะฮะปีนี้ปี 2021 เนี่ยนะครับก็จะครบ100 ปีของการทดลองนี้แล้วเนี่ยในยุคนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยเอามากๆซึ่ง ความท้าทายนี้มีเต็มไปหมดเลยนะครับตั้งแต่การพยายามสร้างแรงดันเลือดที่สม่ำเสมอนะครับไม่ใช่แบบมากไปน้อยไปนะฮะแน่นอนครับคือแรงดันที่มันเปลี่ยนแปลงเนี่ย แรงดันมากเกินไปก็ไม่ดีนะครับแรงดันน้อยก็หน้ามืดอะไรกันไปอันนี้เราก็รู้กันดีนะครับแล้วที่สำคัญเนี่ย ต้องมีการ แก้ปัญหาเลือดที่มันไหลเวียนเนี่ยจะต้องไม่มีการแข็งตัวตามจุดต่างๆอะไรพวกนี้อันนี้ถือว่า เป็น เทคโนโลยีที่ล้ำสมัยนะฮะเอาเป็นว่าล้ำสมัยมากแต่2การทดลองนี้เนี่ยนะครับก็ต้องบอกเลยนะครับว่าแม้ว่าจะหฤโหดแล้วก็คลั่งนะครับ แล้วส่วนตัวเนี่ยเวลาผม เล่าเรื่องวิทยาศาสตร์ผมก็จะชี้ชวนให้ หลายๆคนรวมทั้งทุกท่านเองเนี่ยมีความสนอกสนใจตั้งคำถามต่อสิ่งต่างๆแล้วก็กระหายใคร่รู้แต่ว่า ให้2การทดลองเนี่ยมันเหมือนกับการกระหายใคร่รู้ของมนุษย์เพียงอย่างเดียวเนี่ยบางทีมันก่อให้เกิด อะไรที่ไม่น่าก่อให้เกิดได้เหมือนกันนะ โดยส่วนตัวเนี่ยผมก็มีความเชื่อว่าจริยธรรมทางการทดลองเนี่ยถือว่ามีความสำคัญมากเหมือนกันนะครับคือกระหายใคร่รู้แล้วทำอะไรก็ได้แบบนี้มันไม่ใช่ละนะฮะนะก็หลังจาก2เรื่องนี้มาเนี่ยก็มีเรื่องเกี่ยวกับจริยธรรมอะไรต่างๆมีคณะกรรมการมีเรื่องการครุ่นคิดมีการวิพากษ์วิจารณ์มีอะไร จนกระทั่งการทดลอง2อย่างในลักษณะนี้เนี่ยนะครับแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะฮะยกเว้นว่าจะมีเหตุจำเป็นอะไรจริงๆนะครับโอ้โหนะแต่ว่า อีกมุมหนึ่งนะครับ2การทดลองนี้เป็นแรงบันดาลใจให้กับนักวิทยาศาสตร์ที่กระหายใคร่รู้อีกแล้วแล้วเอาความกระหายใคร่รู้เนี่ยนะฮะเป็นแรงขับดันนะครับขับดันแล้วก็ตั้งคำถามต่อว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเปลี่ยนสุนัข เป็นมนุษย์ จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราตัดหัวคน แล้วเอาหัวเนี่ยนะครับไปเปลี่ยนกับร่างกายของคนคนอื่นนะฮะ อันนี้นอกเรื่องนิดเดียวผมจะบอกว่า ตอนเด็กๆเนี่ยเคยอ่านนิทานเวตาลนะครับก็เป็นนิทานเวตาลของ ฉบับนมสนะครับ แล้วก็เป็นภาษาไทยเนี่ย ก็มีนิทานบางเรื่องในนิทานเวตาลที่เล่าประมาณว่า คนสมัยโบราณเนี่ยก็มีความคิดว่าวิญญาณของมนุษย์เนี่ยอาจจะฝังอยู่ในอวัยวะอย่างหัวคนเนี่ยนะครับซึ่งก็เป็นไปได้นะฮะ หมายถึงความเชื่อในแง่ความเชื่อนะครับไม่เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์นะครับคือหมายความว่าเขาเชื่อว่าถ้าตัดหัวออกไปเนี่ยวิญญาณก็ตามออกไปทางหัวนะครับไม่ใช่ว่าแบบ มันก็ยังอยู่ในร่างกายเราอยู่นะฮะเหมือนหัวเนี่ยมันมีช่องทางการรับรู้เยอะมากตาหรืออะไรพวกนี้มันอยู่ในหัวนะฮะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจแล้วก็ การตัดหัวมนุษย์เนี่ย มันไม่มีใครโดยปกติมันไม่มีใครสามารถดำรงอยู่ได้นะหัวปราศจากร่างกายมันอยู่ไม่ได้นะครับสมองต้องการออกซิเจนจากปอดจากอะไร ต้องการอาหารต้องการอะไรนะมันอยู่ไม่ได้แต่ว่า ถ้าอยู่ได้ล่ะจะเป็นยังไงนะครับก็จะเป็นแบบกระสือหรือเปล่านะฮะมีคืออวัยวะภายในไปหรือไป รายละเอียดนะครับก็เดี๋ยวจะเกริ่นให้ฟังนิดนึงนะครับว่าในปี 1965 นะฮะก็ จริงๆก็ค่อนข้างเก่านะครับมีการความพยายามที่เป็นจุดเริ่มต้นในการผ่าตัด ย้ายหัวนะครับและสำเร็จแต่ไม่ใช่กับมนุษย์นะครับและความสำเร็จที่ว่าก็ไม่ได้สำเร็จแบบงดงาม 100% แต่อาจจะกล่าวได้ว่าสำเร็จบางส่วนโดย คุณนักวิทยาศาสตร์นะครับชื่อคุณโรเบิร์ตไวท์นะครับซึ่งเป็นนักวิทยาศาสตร์ชาวอเมริกันนะฮะเขาทำการ ผ่าตัดย้ายหัวลิงฮะ ลิงนะครับคืออย่างที่บอกนะครับก่อนจะขยับจาก สัตว์ที่ห่างไกลจากมนุษย์นะฮะอย่างสุนัขเนี่ยก็ต้องก่อนจะมาถึงคนก็ต้องเจอลิงก่อนนะครับจริงๆลิงนี่ซวยเหมือนกันนะครับดันเป็นญาติกับคนซะได้แล้วก็เอามาทดลองดูนะครับแล้วปรากฏว่ามันสำเร็จบางส่วนนะฮะ ส่วนรายละเอียดจะเป็นยังไงนะครับการผ่าตัด ย้ายศีรษะนะฮะจะสามารถเกิดขึ้นจริงได้มากน้อยแค่ไหนอย่างไรอะไรยังไงเนี่ยนะครับ เนื่องจากรายละเอียดในเรื่องนี้มันเยอะมากๆแล้วก็ สืบสาวราวเรื่องโยงมาเป็นข่าวเป็นคราวมาถึงปัจจุบันได้เลยเนี่ยนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังในตอนถัดๆไปนะฮะว่า สรุปแล้วเนี่ยการผ่าตัดย้ายศีรษะมนุษย์เนี่ยในปัจจุบันแล้วเขาไปถึงไหนแล้วก็มีใครพยายามทำกันบ้างเจอเสียงวิพากษ์วิจารณ์ยังไง และที่สำคัญคือคนที่โดนผ่าเนี่ยเขาเป็นใครนะฮะทำไมเขาถึงไม่ยอมรับการทดลองอะไรแบบนี้นะครับจริงๆมันมีสาเหตุนะฮะ ตรงนี้ไว้เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังเพราะรายละเอียดมันเยอะจริงๆนะครับ วันนี้นะฮะก็เล่าแบบกระชับกระชับนะครับการทดลองเกี่ยวกับสุนัขสองหัวและหมาไร้ร่างนะครับ ซึ่งนำไปสู่เรื่องราวการผ่าตัดย้ายหัวมนุษย์ในอนาคตซึ่งก็เชื่อมโยงมาถึงปัจจุบันและในตอนอนาคตเนี่ยแน่นอนนะฮะรายละเอียดจะเป็นยังไงเดี๋ยวเล่าให้ฟังสำหรับวันนี้ก็ ขอลาท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับผู้ชมนะครับทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ